หลังจากเมื่อวานที่ผม เครียดกับการที่ผมต้องฝึกขับเครื่องบินขับไล่หรือเครื่องบินเจ็ตคือมันโซยากมากจะทำให้ผมรู้สึกว่าผมท้อในการใช้ชีวิตท้อในการเล่นเกมผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวกับสิ่งนี้ ผมต้องการที่จะฝึกมันเพื่อให้ฝีมือในการขับเครื่องบินขับไล่ของผม สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแต่สิ่งนั้นมันดูยากเกินไป ผมคงไม่สามารถทำได้ได้แต่วนดู stream ของตัวเองและก็ภาพที่มันย้อนเข้ามาในหัวก็คือหัวปักดินไม่นะ จะซื้อต่อไปได้หรือเปล่าอ่ะล้อเล่งน่ะ แต่ก่อนอื่นไปเติมเกมก่อนดีกว่าไป
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติมมีทั้งความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอนวิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติมจากนั้นก็โอนเงินตามจำนวนและสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติมแค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับแป๊บเดียวและในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับคุ้มกับเติมในเกมเยอะมากและถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยมันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาผมทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับวันนี้เป็นคลิปที่ผมบอกไว้ก่อนว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมฝึกมาในวันนี้นะครับซึ่งมันเป็นเทคนิคที่หลายคนอาจจะรู้ไปแล้วนะครับเรื่องของการขับเครื่องบินขับไล่นะวันนี้ผมคือเอาตรงๆนะตอนนี้ยังเครียดอยู่เพราะว่าเมื่อกี้อัดคลิปมาเป็นชั่วโมงแล้วแต่ไฟล์เสียครับเลยได้มาอัดใหม่นะทุกคน เซ็งมากๆอ้าวผมผ่านมาแล้วว่ะบอกว่าโดนแย่งนะมาผมทุกคนครับก็สำหรับใครนะครับที่มารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมมันมีคนแต่ว่ามันไม่ขึ้น เสร็จโจรนี่ครับผม <laughs> เรียบร้อยฮะ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เอาล่ะทุกคนในวันนี้นะครับก็จะมาบอกเทคนิคการหนึ่งเลยการเลี้ยวนะครับผมแล้วก็สองคือการลงจอดนะครับที่ผมจะมาบอกเนี่ยคือมันเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะครับซึ่งผมบอกไปก่อนว่าผมเนี่ยก็ยังต้องบอกว่ากำลังฝึกนะครับยังไม่ได้ช่ำชองอะไรขนาดนั้นนะทุกคนอ่าแล้วผมจะมาบอกวิธีการใช้แบบเขาเรียกว่าวิธีการใช้จะบอกยังไงดีอ้าวเจอท็อปว่ะ เอ้าเจอตี้ clan เดียวกันโอ้โหก็คือวิธีการใช้นะครับมันจะเป็นเทคนิคการใช้แบบว่าเราจะต้องเราจะต้องควบคุมความเร็วของมันด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเราจะไปยิงเนี่ยทุกคนคือผมบอกไว้เลยนะเวลาไปยิงเนี่ยถ้าเราขับเร็วๆแล้วไปยิงเนี่ยยิงยากมากเนี่ยอันนี้ผมขับช้าเห็นไหม ผมยิงได้สบายเลยนะครับอย่างแรกที่ผมจะสอนนะครับก็คือเรื่องของการชะลอความเร็วเพื่อที่จะไปยิงศัตรูครับอย่างแรกอย่างที่ผมจะยิงสมมุติว่าศัตรูเนี่ยอยู่เมืองไปลายแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปยิงที่ไปลายนะครับผมซึ่งวิธีของมันก็คือเราชะลอความเร็วแล้วก็เติมความเร็วด้วยเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมี การ stall ด้วยนะครับเห็นปะ แบบนี้ผมยิงได้เลยนะครับคือเราจะต้องชะลอความเร็ววิธีการชะลอความเร็วก็คือเราก็แค่กดแตะเบรกนะครับแล้วก็เอาหน้าเชิดขึ้นหน่อยนะครับประมาณนี้ให้มันอยู่ในระดับกลางๆทุกคนเห็นปะมันสามารถชะลอความเร็วได้ช้ามากเลยนะแล้วก็เราสามารถลงแบบนี้ได้ครับ แล้วถ้าเราไม่เติมคันเร่งเห็นไหมครับมันจะมีเขาเรียกว่าเครื่องบินเข้าสู่โหมดการ stall นะครับ stall ก็คือภาวะร่วงหล่นของเครื่องบินนั่นเองนะครับเราก็ต้องเติมคันเร่งของมันนะครับเพื่อที่ให้เครื่องบินเจ็ตของเราไม่ตกนะครับนี่แหละก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ยิงนะครับผมก็ซักซ้อมมาทั้งวันเลยนะทุกคนค่อนข้างยากนะอ่ะอย่างสมมุติว่ามันยิงบอสอยู่ใช่ไหมเขายิงบอสก็อยู่นี่ ก็ชะลอความเร็วแล้วก็ยิงได้แต่ผมบอกไว้เลยผมยังยิงไม่เก่งนะเพราะว่ามันยิงยากมากวิธีแรกนะครับก็คือการชะลอความเร็วในการยิงนั่นเองนะครับต่อไปเป็นเทคนิคที่สองนะครับเทคนิคที่สองก็คือเทคนิคการเลี้ยวครับทุกคนวิธีการเลี้ยวของผมนะครับก็คือผมจะให้ทุกคนดูตรงนี้นะมันจะมีปุ่ม control ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมวิธีการเลี้ยวของผมมาก็คือปรับปุ่ม control ให้อยู่ลักษณะแบบนี้ครับเห็นปะ ประมาณนี้เลย เห็นไหม ให้มันอยู่อย่างเงี้ย ปรับ control ให้มันอยู่ประมาณนี้และที่สำคัญนะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยเพื่อที่ให้วงเลี้ยวของเราแคบลงนะครับ เราก็ต้องกดเบรกควบคู่กับการเลี้ยวไปด้วยนะครับผมทุกคนประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวให้ดู ปึ๊บ แล้วก็กดเบรกครับผม นี่เห็นไหม มันเลี้ยวแบบว่าวงแคบลงเยอะมากเลยนะครับประมาณนี้เลย ก็ต้องควบคุมให้ได้ด้วยนะครับผมก็ฝึกกันควบคุมไปนะครับวิธีการเลี้ยวก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมขอทดสอบการลงจอดแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงจอดตรงที่ตรงนี้แล้วกันคือการลงจอดนะครับผมบอกไว้เลยว่าความยากของการลงจอดก็คือลงจอดอะถือคิดว่าง่ายแล้วนะแต่ว่าการจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะคือยากมากนะครับผมจะต้องเบรกก่อนชะลอก่อนนะครับแล้วก็ พยายามหารันเวย์ของมันเห็นไหมคือเราต้องหาก่อนนะครับว่าเราจะลงตรงไหนแล้วรันเวย์ของเราจะต้องอยู่ใน ระนาบ อย่างนี้นะครับถ้าจอดบนเขาอ่ะก็จะเสียเอ่อเขาเรียกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับผมประมาณนี้เลยแต่ว่าอันนี้ผมจอดเอ๋อไปหน่อย ขึ้นไม่ได้นะอย่าบอกว่าขึ้นไม่ได้นะมัวแต่พูดนะครับจอดไม่ตรงรัน <laughs> โอเคไปเอาอีกลำหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ จริงๆการจอดอ่ะมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าเราจะต้องหาที่จอดที่เราสามารถขึ้นอีกรอบหนึ่งได้เว้ยมันยากตรงนี้แหละผมเกลียดมากมาเดี๋ยวลองลงจอดให้ทุกคนดูแบบเนียบๆแล้วกันนะครับป่ะ เราต้องหาจุดที่เป็นถนนตรงๆนะครับ ปึ๊บ โอเคผมจะไปลงจอดตรง ตรงไหนดี จะพยายามบินต่ำหาก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้น่าจะได้นะ โห อ่าตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้น่าจะได้ครับ อย่าให้เครื่องบินอยู่ในเขาเรียกว่า โอ้มาติดโขดอีกแล้ว ไปได้อยู่ได้อยู่โอเคนี่ครับผม ก็ถือว่าลงจอดได้ปกตินะครับอันนี้คือการลงจอดที่สมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็ทางขึ้นของเราก็สะดวกสบายเห็นไหมไม่จำเป็นต้องไป เขาเรียกว่าลงจอดในพื้นที่ที่มันอันตรายขนาดนั้นนะครับก็การลงจอดก็ประมาณนี้แหละอย่าลืมกดเบรกแล้วก็เอาหน้าให้ตรงสำหรับรันเวย์นะครับรันเวย์ก็คือถนนของเรานั่นแหละอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลงจอดลงจอดเร็วๆก็ได้นะทุกคนแต่ว่ามันอันตรายตรงที่มันจะเบรกช้าไปหน่อยนะครับมันมีระยะของการที่ มันมีระยะของการที่เราถลายอะเครื่องบินถลายนะครับต้องระวังด้วยโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ โชว์วิธีการยิงฮอแล้วกันนะครับก็เมื่อกี้ผมเห็นฮออยู่ตรงฟาร์มใช่ไหมอ่าตรงนั้นเลยแล้วผมก็หักเลี้ยวนะครับโดยการที่ใช้เบรกด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้เลยก็ดูแผนที่ไปด้วยนะครับ โอเคมันอยู่ตรงนี้มันจะต้องขับมาตรงนี้จากนั้นเราก็ตรงไปตามทางที่เรา mark ไว้เลยนะครับเดี๋ยวนะต้องเบรกด้วยนะครับผมทุกคน ระยะของฮอมันอยู่ต่ำมากนะแล้วก็ผมอาจจะต้อง นี่เจอแล้วครับอู้ โอ้เสียดาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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 เมื่อกี้มันล็อกแป๊บเดียวอ่ะทุกคนมันล็อกไม่นานนะโหตรงโรงพยาบาลเยอะมากเอาฮออยู่ไหนแล้ววะ เอาฮอพังไปแล้วครับทุกคนแต่ว่าจะมีฮออีกลำหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่ครับ ทำไมมันไม่ล็อกให้เนี่ย โอ้ยเกือบพังเกือบพังอุ้ยผมก็จะพังว่ะแต่อันตรายอยู่นะทุกคนมันยิงเราได้นะผมขอตัวไปเอาลำใหม่ก่อนแล้วกันไปเอาตรงนู้นเลยนะกันนะละกันนะครับ <laughs> คือความยากก็คือผมลืมเปลี่ยนคลาสครับมันจะมี class class หนึ่งที่เราสามารถเล่นแล้วแบบมันรีเลือดของเราไปเรื่อยๆก็คือคลาสเกาะนั่นเองนะครับเพิ่มเกาะนั่นเองอ่า ชิบหายละ อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเราเกือบไปแล้วเรา โอ้อย่าบอกว่าท็อปยิงพี่นะท็อปวันนี้ก็เป็นการทดสอบให้ทุกคนเห็นละกันนะครับว่ามันเล่นยังไงเออประมาณนั้นนะครับวิธีการลงจอดแล้วก็วิธีการเลี้ยวในวงแคบนะครับก็ประมาณนั้นนะ ผมก็ขับแบบ ตอนนี้ก็ถือว่าสบายแล้วไม่ตกตายง่ายๆแล้วนะครับ เมื่อกี้มันค่อนข้างล็อกยากนะ ไม่รู้ว่าอยู่กันอยู่หรือเปล่าอ่ะยังอยู่ครับ มันจะล็อกผมหรือเปล่าเนี่ยหนีก่อนแล้วกันเฮ้ยรถรถเราไม่จำเป็นต้องเติมคันเร่งตลอดเวลาก็ได้นะครับทุกคน เพราะว่า เราจำเป็นต้องชะลอด้วยนะเพราะว่าแบบถ้าขับเร็วเกินมันก็ยิงยากนะ มันยิงกันมาทุกคน โหเจอแล้ว โอเคผมเจอแล้วว่าเขาอยู่ไหนเฮ้ย เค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 รู้แล้วรู้แล้วคราวนี้แหละ โดนผมแน่ตีนี้โอเค โอ้โหเขาเล่นผมว่ะเขาเล่นผมว่ะเยอะนะแต่ว่ายิงคนน่ะยากมากทุกคนบอกเลยว่าการยิงคนนี่คือยากที่สุดแล้วอ่ะเอ้ยข้างล่างผมมีคนนึงตรง airdrop เล่นตรง airdrop ก่อนเลยแล้วกันฟืบเลี้ยวแบบแคบๆ airdrop เมื่อกี้ใช่ปะ มันหาคนยากไปหน่อยนึงนะครับ <laughs> ไม่หน่อยละคือการมองคนยากมากผมคิดว่าเอ่อถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยผมเอายิงคน แบบยิงคนที่อยู่ใกล้ๆเอ้ยยิงรถนี่แหละง่ายสุดละ อืม ยิงมั่วครับยิงมั่วจังหวะนี้เครื่องบินรบยิงมั่วครับ <laughs> กดดันศัตรูนี่แหละวิธีการเลี้ยวยิงเนี่ยครับไม่ตกเหมือนเมื่อวานแล้วเมื่อวาน stream เนี่ยตก <laughs> ตกยาวๆครับวิธีการก็คุม control ให้ดี เจอละรถ เจอแล้วครับ เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีนะฝั่งนี้ก็มีแต่มันยิงยากมากเลยนะผมก็พยายามฝึกอยู่นะทุกคนวงเลี้ยวแคบก็ช่วยได้นิดนึงแหละทุกคนแต่ว่า ไอ้ที่จุดสำคัญของมันก็คือหาจังหวะยิงยังไง อุ้ยเกาะแตกเกาะแตก เกาะแตกไปหนึ่งนะครับโอเคแป๊บหนึ่งเฮ้ยท็อปว่ะ มีคนอยู่ข้างล่างครับ ได้ไปหนึ่ง <laughs> เอาเรื่องเป็นไงพัฒนาการของผมไม่ธรรมดานะครับ อยู่ไหนแล้วอะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนอันตรายครับ ท็อปไม่รู้หรอกว่าเป็นผมเพราะว่าผม ตั้งชื่อปลอมนะครับท็อปก็คือคนใน clan ผมนั่นแหละ โอ้โห อุ้ยเสียวเสียวจะพังแล้วว่า โอ้โหไปเอาไกลไปไหมเนี่ยโอเคยังไงผมก็ต้องไปเอาแล้ววะ ดูเลือดตัวเองด้วยนะครับไหวปะเนี่ยเดี๋ยวเช็คเลือดก่อนนะว่าไหวหรือเปล่าแต่ว่าเจ็ตของมันเร็วอยู่แล้วนะครับทุกคนโหแบตกล้องจะหมดแบตกล้องจะหมด ไม่ได้ชาร์จแบตไว้ถ้ากล้องดับก็แสดงว่าแบตกล้องหมดแล้วกันนะครับวันนี้เป็นการทดทดลองการเล่นแบบนี้ให้ทุกคนดูไปแล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวหาปืนก่อนแล้วกันเดี๋ยวเล่นท้ายวงลำบากครับ มีไหมเนี่ยโหไม่มีปืนเลยวะทุกคน เดี๋ยวพยายามหาก่อนว่าเขาอยู่ไหนกันนะตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเลยโอเคอยู่ข้างบนเขากับผมตัวหนึ่ง โอ้ยอยู่หลังหินโอ้โหชัดเลย ได้ตัวนี้เดี๋ยวผมเล่นโอ้ยโอ้ยโอ้โหตรงฝั่งทะเล ว้าวว้าวว้าวเลยอย่างนี้ว้าวเลย ไหนอะ เนี่ย โอ้ย เอ้า <laughs> โอ้ my god โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ยิงสวยแล้วนะแต่ว่าผมแบบยังห้ามใจตัวเองไม่อยู่เว้ยคือการยิงของเราเราต้องยิงแบบยิงย้ำๆแล้วก็ค่อยวนยิงมาอีกมายิงอีกรอบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกแต่ว่าเมื่อกี้ผมยังหักห้ามใจตัวเองไม่ได้เพราะว่าผมอยากจะเอาให้มันแหลกไปจุยแต่ก็ได้อยู่มันอยู่ครับทุกคนได้ไปกี่คิวได้ไปคิวเดียวเองแต่เมื่อกี้ยิงไปสองคิวเลยนะแต่ว่าน็อกอะโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นการลองเล่นเครื่องบินขับไล่ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วได้ยิงให้ทุกคนดูหนึ่งตัวถือว่ายากมากๆเลยนะตอนที่ผมอัดครั้งแรกอะคือผมยิงฮอแล้วคนอยู่บนฮอตายโดยที่ผมยิงแค่ อาร์ พี จี ติดตามหนึ่งนัดแล้วก็ปืนกลตามอีกนิดหน่อยผมก็แบบได้คิวทั้งลำเลยว่าแต่ว่าคลิปดันเสียนะครับผมเสียดายมากแต่ก็คลิปรอบหลังที่ผมยิงคนได้ผมก็ดีใจมากๆเลยทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยมันจะมีประมาณนี้แหละผมก็พยายามฝึกไปนะทุกคนผมก็ฝึกทุกคนก็ฝึกนะก็ไม่มีผิดถูกใดๆนะครับใครมีเทคนิคอะไรที่มันดีกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังฝึกก่อนใจเย็นๆพยายามฝึกวนแล้วก็หา position ที่จะดิ่งลงมาเพื่อยิงศัตรูได้นะครับเมื่อกี้ก็ถือว่ายิงได้พอสมควรนะครับถือว่าโอเคเลยอะลงจอดก็ลงจอดให้ทุกคนดูและก็ประสบความสำเร็จไปนะครับผมตบมือฮะ โอ้โหพลอากาศสำเร็จวันนี้โอเคผมครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับชอบเปิดกล้องแบบนี้ก็บอกกันด้วยนะ บาย